แล้วทำให้สวยหรูดูแพงได้ค่ะ หลายๆท่านนะคะคงจะเคยได้ยินเพลงเสน่ห์นาหม่อมนะคะซึ่งในบทเพลงเสน่ห์นาหม่อมเราได้กล่าวถึงของดีนาหม่อมและสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งของอำเภอนาหม่อมนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวนาหม่อมกันนะคะรับรองว่ามาแล้วประทับใจแน่นอนค่ะชาวนาหม่อมทุกคนยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณค่ะ
คุณวีรนันท์เทพคูณจากนามอนค่ะ
หลวงปู่เฟื่องเลื่องลือ ระบือเรืองแห่ง แหล่งส้มโอหวาน ย่านสำเภานาวา สวาลือนามเหลียวหลางรสดี ที่นี่บางกล่ำค่ะ